ใต้หมอกหนานั้นมักมีบางอย่างซ่อนอยู่เสมอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ใต้หมอกกับพี่นา เรื่องราวคืนนี้พี่นาอยากชวนทุกคนหลบความวุ่นวาย มาฟังเสียงเล่าเบาๆ จากหมอกลึก คืนนี้พี่นาจะพาคุณเดินลึกเข้าไปในเงามืดของเรื่องราวที่หลายคนไม่กล้าแม้แต่จะเล่า เตรียมใจให้พร้อมแล้วเราจะออกเดินทางกันภายใน 3 2 1 เรื่อง ป่าคำสาป ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ริมชายป่าอันลึกลับ มีเรื่องราวเล่าขานเกี่ยวกับป่าดำดงดิบที่เต็มไปด้วยปริศนาและอาถรรพ์นานับประการ หมู่บ้านนี้มีพรานใหญ่ชื่อพรานเขียว ชายวัยกลางคนผู้เชี่ยวชาญในการล่าสัตว์และชำนาญเส้นทางป่าเป็นอย่างดี วันหนึ่งพรานเขียวได้รับการว่าจ้างจากพ่อค้าในเมืองใหญ่ให้ล่าสัตว์ป่าเพื่อนำไปขาย พรานเขียวแม้จะรู้ถึงตำนานอาถรรพ์ของป่าแห่งนี้ดี แต่ด้วยความเชี่ยวชาญและมั่นใจในฝีมือของตัวเอง เขาจึงรับปากและเตรียมตัวเดินทาง เช้าวันรุ่งขึ้น พรานเขียวออกเดินทางเข้าสู่ป่าดำลึกพร้อมปืนคู่ใจและสัมภาระที่จำเป็น การเดินทางในช่วงแรกนั้นผ่านไปด้วยดี ป่าเงียบสงบมีเพียงเสียงนกและแมลงร้องเป็นเพื่อน แต่เมื่อพรานเขียวเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ บรรยากาศของป่ากลับเปลี่ยนไปอย่างประหลาด ป่าที่เคยร่มรื่นกลับดูมืดทึบและหมอกบางๆ เริ่มลอยปกคลุมพื้นดินอย่างช้าๆ สร้างบรรยากาศที่ชวนขนลุก และไม่น่าไว้วางใจ ตกเย็นพรานเขียวตัดสินใจตั้งแคมป์พักแรมใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาจุดไฟและเตรียมอาหารอย่างรวดเร็ว ระหว่างนั่งกินอาหารอยู่คนเดียวนั้น เขารู้สึกได้ถึงสายตาจากความมืดที่คอยเฝ้ามองอยู่ พรานเขียวคว้าปืนแล้วลุกขึ้นสอดส่องไปรอบๆ แต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากความเงียบและความมืดที่เพิ่มขึ้นทุกที เมื่อค่ำคืนล่วงเลยไป เสียงลึกลับเริ่มกระซิบเบาๆ จากทุกทิศทางรอบตัวเขา เสียงเหล่านั้นพูดถึงเรื่องราวเก่าแก่ เรื่องราวของผู้ที่เคยเดินทางเข้ามาและไม่ได้กลับออกไป เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงร้องคร่ำครวญและเสียงหัวเราะอย่างหลอนประสาท พรานเขียวใจเริ่มสั่นคลอน แต่ก็ยังพยายามตั้งสติ เขารวบรวมความกล้าลุกขึ้นแล้วตะโกนเสียงดังท้าทายเสียงปริศนาเหล่านั้นให้เงียบลง ทันใดนั้นเอง เสียงทุกอย่างก็เงียบสงัดลงอย่างกะทันหัน เหลือไว้เพียงเสียงลมพัดผ่านยอดไม้เบาๆ พรานเขียวเริ่มใจชื้นขึ้นเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงหักของกิ่งไม้ดังสนั่นจากระยะไกล เขาจับปืนไว้แน่น สายตาจับจ้องไปยังที่มาของเสียง ทันใดนั้นเขาก็เห็นเงาร่างขนาดใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางความมืด ร่างนั้นค่อยๆ เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ พรานเขียวรู้สึกหนาวสะท้านไปทั้งตัว เมื่อเห็นดวงตาสีอำพันเรืองแสงท่ามกลางความมืด เงาร่างที่เข้าใกล้นั้นคล้ายเสือ แต่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ และดูเหมือนจะเดินด้วยสองขาในบางจังหวะ พรานเขียวขนลุกซู่ เพราะเขารู้ดีว่ามันคือเสือสมิงในตำนานที่เล่าขานกันมานาน เขารีบคว้าของที่จำเป็นแล้ววิ่งออกจากจุดพักแรมสุดชีวิต ในใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและคำถามมากมาย เขาจะรอดจากค่ำคืนนี้ได้หรือไม่ และป่าแห่งนี้ยังซ่อนอะไรไว้อีกบ้างที่รอการค้นพบ เรื่อง เงาแห่งราตรี การหายตัวไปของพรานเขียวสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน ทุกคนต่างเชื่อว่าพรานเขียวไม่ใช่คนที่จะหายตัวไปง่ายๆ โดยไม่มีสัญญาณใดๆ กลุ่มชายฉกรรจ์5คนจึงรวมตัวกันเพื่อออกตามหาเขาในป่าลึก พวกเขาเตรียมอาวุธและเสบียงอย่างรอบคอบ และได้รับคำเตือนจากผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านว่าอย่าออกนอกเส้นทางที่เคยใช้ อย่าเดินทางหลังตะวันตกดิน และห้ามตอบรับเสียงเรียกจากในป่าเด็ดขาด พวกเขาเริ่มต้นการเดินทางตั้งแต่รุ่งเช้า เดินลัดเลาะตามทางล่าสัตว์เก่าที่พรานเขียวมักใช้ ป่าในช่วงกลางวันแม้จะร่มครึ้มและเงียบสงบ แต่ก็ดูไม่ได้น่ากลัวนัก ทว่าเมื่อเย็นย่ำมาถึง บรรยากาศกลับเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาด เสียงสัตว์เงียบลง เหลือไว้เพียงเสียงลมหายใจของป่าและกิ่งไม้ที่ลั่นดังเป็นระยะ ขณะที่ตั้งแคมป์พักแรมในคืนแรก พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินวนรอบแคมป์อย่างช้าๆ หนึ่งในชายหนุ่มใจกล้าหยิบไฟฉายส่องไปยังทิศทางเสียง แล้วทุกคนก็ต้องตกตะลึง เมื่อเห็นเงาของสัตว์ขนาดใหญ่กำลังจ้องมองพวกเขาจากระยะไกล ดวงตาสีอำพันคู่นั้นส่องประกายอยู่ในความมืด สัตว์นั้นดูเหมือนเสือแต่มีบางสิ่งผิดปกติ ท่วงท่ามันคล้ายคนยืนตรง แววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกคล้ายมนุษย์ ในค่ำคืนนั้นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มชื่อว่าคม ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ เช้าวันถัดมา กลุ่มค้นพบรอยเท้าของเสือขนาดใหญ่ลากยาวไปในป่าลึก แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาช็อกยิ่งกว่าคือข้างๆ รอยเท้านั้นกลับมีรอยเท้ามนุษย์ขนาดเดียวกันเดินขนานไปด้วย จากนั้นพวกเขาเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติ เช่น เสียงกระซิบที่ไม่มีต้นเสียง กลิ่นเหม็นสาบที่ลอยมาตามลม และความรู้สึกเย็นวาบที่โอบล้อมร่างกาย แม้ไม่มีใครพูดออกมา แต่ทุกคนรู้ดีว่ามีบางอย่างกำลังตามล่าพวกเขาอยู่ ในคืนที่สอง ขณะที่กลุ่มกำลังนั่งล้อมกองไฟ เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากความมืด ก่อนที่เงาร่างของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่จะพุ่งเข้าใส่พวกเขาอย่างรวดเร็ว การต่อสู้เกิดขึ้นชั่วครู่ก่อนสิ่งนั้นจะหายวับไปเหมือนไม่เคยมีตัวตน หลายคนเริ่มมีอาการหวาดระแวง เห็นภาพหลอนและไม่สามารถแยกแยะความจริงกับภาพลวงตาได้อีกต่อไป คืนสุดท้ายก่อนตัดสินใจล่าถอย พวกเขาเห็นเงาหนึ่งเดินออกมาจากความมืด มันเป็นชายในชุดพราน เปื้อนเลือด ผิวซีด ดวงตาเศร้าและหม่นหมอง พวกเขาร้องเรียกชื่อพรานเขียว แต่ชายคนนั้นเพียงหันมามอง ก่อนจะแสยะยิ้มและวิ่งหายไปกับความมืด ทิ้งไว้เพียงเสียงคำรามก้องป่าและกลิ่นเลือดจางๆ กลุ่มผู้รอดชีวิตกลับหมู่บ้านด้วยความหวาดกลัว บางคนไม่พูดอะไรอีกเลย บางคนเสียสติ บางคนกลายเป็นคนหวาดระแวงไปตลอดชีวิต และไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงป่าแห่งนั้นอีกเลย เรื่อง ดวงตาสีอำพัน เมืองเป็นพรานหนุ่มผู้เพิ่งย้ายมาอยู่หมู่บ้านชายป่า เขาเป็นคนรุ่นใหม่ ไม่เชื่อในเรื่องภูตผีหรืออาถรรพ์ใดๆทั้งสิ้น ทุกครั้งที่ชาวบ้านเล่าเรื่องเสือสมิงหรือผีป่า เขากลับหัวเราะและคิดว่าทั้งหมดเป็นแค่ตำนานหลอกเด็ก คืนหนึ่งขณะนั่งดื่มอยู่กับชาวบ้าน เมืองได้ยินเรื่องของพรานเขียวที่หายตัวไปในป่าดำ และกลุ่มคนที่ตามหาเขากลับมาด้วยสภาพจิตใจแปลกประหลาด ด้วยความอยากรู้อยากเห็นผสมกับทิฐิ เมืองตัดสินใจจะเดินเข้าไปในป่านั้นเพียงลำพังเพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีสิ่งลี้ลับใดอยู่จริง เขาเตรียมอาวุธพร้อมแบกเป้และไฟฉาย แล้วออกเดินทางตอนเช้าของวันถัดมา ป่าช่วงต้นทางสงบงามเหมือนทุกครั้ง แต่เมื่อย่างลึกเข้าไป ความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัว ความเงียบที่ผิดปกติ ลมที่ไม่พัดตามฤดูกาล และแม้แต่เสียงนกก็เหมือนเงียบหายไป กลางวันผ่านไป เมืองตัดสินใจตั้งแคมป์ริมลำธารเล็กๆ เพื่อพักผ่อนในค่ำคืนแรก เขาก่อกองไฟ หุงข้าว และนั่งฟังเสียงธรรมชาติรอบตัว แม้จะรู้สึกแปลกใจที่ไม่มีเสียงสัตว์เลย แต่เขาก็ยังคงยิ้มเยาะกับเรื่องเล่าลือของหมู่บ้าน จนกระทั่งดึกสงัดเมืองรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมอง เขาหันไปก็ไม่เห็นใคร แต่ทันใดนั้นเงาร่างหนึ่งก็เดินออกมาจากความมืด เป็นหญิงสาวผิวขาวซีด ผมยาวดำสนิท ใส่ชุดพื้นเมืองโบราณ และที่สะดุดตาคือ ดวงตาสีอำพันของเธอที่สะท้อนแสงไฟอย่างชัดเจน หญิงสาวไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่นั่งลงข้างๆเมือง เหมือนรู้จักกันมานาน เมืองรู้สึกประหลาดแต่กลับไม่รู้สึกกลัว ตรงกันข้าม เขาหลงใหลสายตาเธออย่างบอกไม่ถูก ตลอดค่ำคืนนั้น ทั้งสองนั่งเงียบๆโดยไม่พูดอะไร เมืองจ้องตาเธอจนลืมความกลัวไปหมด กระทั่งเขาหลับไปโดยไม่รู้ตัว เช้าวันรุ่งขึ้นเมืองตื่นขึ้นมาพบว่าเธอหายไปแล้ว เหลือเพียงรอยเท้าเล็กๆที่เดินวนรอบกองไฟ เมืองคิดว่าเธออาจเป็นชาวบ้านหลงป่าหรือเล่นตลกอะไรบางอย่าง จึงตัดสินใจเดินตามรอยเท้านั้นไป รอยเท้านำเขาไปสู่ทางเดินลึกลับที่ไม่ปรากฏในแผนที่หรือความทรงจำของชาวบ้าน มันพาเขาไปยังดินแดนที่เต็มไปด้วยต้นไม้แปลกประหลาด กลิ่นหอมลอยอบอวลในอากาศ แต่เมื่อเขาเดินลึกเข้าไป ดวงตาสีอำพันก็ปรากฏอีกครั้งในพุ่มไม้ เธอปรากฏตัวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เมืองเริ่มเห็นบางอย่างไม่ปกติ เงาของเธอยืดยาวไปกับพื้น ร่างกายบางส่วนสั่นไหวเหมือนไม่ใช่มนุษย์ เมืองเริ่มรู้สึกหนาวเย็นขึ้นทั้งที่อากาศร้อน และได้ยินเสียงกระซิบดังอยู่ในหูว่า อย่าเชื่อสิ่งที่ตาเห็น เขาสับสนและพยายามจะเดินกลับ แต่พบว่าทางที่เดินมานั้นหายไปเสียแล้ว ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นภาพลวงตา กลิ่นหอมเริ่มกลายเป็นกลิ่นเหม็นเน่า และหญิงสาวคนนั้นค่อยๆ เปลี่ยนร่างเป็นบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว เมืองกรีดร้องและวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหนก็วนกลับมาที่จุดเดิมเสมอ เขาตะโกนร้องให้ใครสักคนช่วย แต่มีเพียงเสียงสะท้อนของตัวเองกลับมา สุดท้ายเขาทรุดลงกับพื้น ดวงตาสีอำพันของสิ่งนั้นค่อยๆ ปรากฏตรงหน้าอีกครั้ง ก่อนทุกอย่างจะมืดดับลง ไม่มีใครพบร่างของเมือง ผ่านมาหลายวันที่หมู่บ้านมักมีเสียงลือว่า เมื่อใครหลงป่าเข้าไปในเขตต้องห้าม คนผู้นั้นจะได้เห็นเงาร่างผู้ชายเดินคู่กับหญิงสาวในชุดโบราณ และเมื่อสบตากับพวกเขา จะพบดวงตาสีอำพันคู่หนึ่งที่ไม่มีวันลืม เรื่อง ต้นไม้กินคน ในยามค่ำคืนที่ฝนตกหนัก ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกลับมาจากทำไร่และหลบฝนอยู่ในกระท่อมกลางป่า ระหว่างที่ฟ้าผ่าเสียงดังสนั่น หนึ่งในคนกลุ่มนั้นชื่อว่าลุงแก้ว ผู้เฒ่าที่ชอบเล่านิทานสยอง ได้เล่าเรื่องลี้ลับที่เขาเคยประสบในป่าลึกเมื่อหลายสิบปีก่อนให้คนอื่นฟัง เขาเล่าว่า เมื่อครั้งยังเป็นหนุ่ม เขากับเพื่อนอีกสองคนเข้าไปหาของป่า พวกเขาเดินทางไปยังเขตที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะว่ามีเรื่องเล่าว่าเป็นเขตต้องห้าม ตามความเชื่อของชาวบ้าน ระหว่างทางพวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากทิศทางที่ไม่มีทางเดิน เสียงนั้นคล้ายกับเสียงคนครวญครางเบา และบางครั้งเหมือนเสียงกระซิบของเด็ก ความอยากรู้อยากเห็นนำพวกเขาให้เดินตามเสียงนั้นไป จนกระทั่งไปเจอกับต้นไม้ใหญ่สูงลิ่ว ลำต้นขนาดใหญ่กว่า10 คนโอบ ใบของมันแปลกตา และลำต้นมีลวดลายคล้ายใบหน้า ต้นไม้นั้นมีโพรงอยู่ตรงกลาง เหมือนปากที่เปิดอ้าค้างไว้ ขณะที่พวกเขายืนมองอยู่นั้น เสียงครวญครางกลับดังออกมาจากโพรงต้นไม้ และทันใดนั้นเอง เพื่อนของลุงแก้วคนหนึ่งเดินเข้าไปใกล้และถูกบางสิ่งดึงเข้าไปในโพรงต่อหน้าต่อตา โดยไม่มีเสียงร้องแม้แต่น้อย ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจนพวกเขาตั้งตัวไม่ทัน ทั้งสองคนที่เหลือพยายามจะเข้าไปช่วย แต่เหมือนมีแรงต้านบางอย่างจากอากาศรอบๆ ที่ทำให้รู้สึกเหมือนร่างกายหนักขึ้นทุกที และจู่ๆ ก็ได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงจนแทบทนไม่ไหว เหมือนซากศพที่ถูกหมักหมมมานานหลายปี ในจังหวะที่กำลังลังเล เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นจากด้านหลัง พวกเขาหันไปมองและเห็นเงาเด็กตัวเล็กยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เงานั้นไม่มีใบหน้า มีแต่ดวงตากลมโตกระพริบแสงวาว พอพวกเขาจะเดินเข้าไปหา เด็กคนนั้นก็หายวับไปและโพรงไม้ก็ปิดตัวลงเองช้าๆ เหมือนไม่เคยเปิดมาก่อน ลุงแก้วบอกว่าพวกเขาทั้งสองคนที่เหลือต้องรีบวิ่งกลับออกมาจากป่าทันที โดยไม่หันกลับไปมองแม้แต่นิดเดียว หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนที่ถูกต้นไม้ดึงเข้าไปก็ไม่เคยมีใครพบศพหรือร่องรอยใดๆอีกเลย เหมือนเขาถูกลบหายไปจากโลกใบนี้ หลังจากลุงแก้วเล่าจบความเงียบก็ปกคลุมกระท่อม ทุกคนมองหน้ากันอย่างอึ้งๆ แล้วก็แยกย้ายกันเข้านอน แต่คืนนั้นเอง ชายหนุ่มในกลุ่มได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ใกล้กับต้นไม้หน้ากระท่อม และเมื่อเขาเปิดหน้าต่างออกไปดู ก็เห็นเงาเด็กไม่มีหน้ายืนอยู่ข้างต้นไม้ และโพรงต้นไม้นั้นค่อยๆ อ้าออกอีกครั้ง เรื่อง หมอกลวงตา หมู่บ้านชายป่าในช่วงฤดูหนาว มักมีหมอกหนาทึบคลุมพื้นที่ตั้งแต่เช้าจรดเย็น แต่ในบางวัน หมอกนั้นกลับหนาแน่นจนผิดปกติ ชาวบ้านหลายคนเล่าว่า มีคนเคยหลงทางแม้จะเดินอยู่ใกล้ๆบ้านตัวเอง และบางคนหายไปโดยไม่มีร่องรอยคืนกลับ กลุ่มวัยรุ่นชายหญิง5คนจากเมือง เดินทางมาเที่ยวพักผ่อนในหมู่บ้านดังกล่าว พวกเขาได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับหมอกป่าและอยากลองของ จึงตัดสินใจเดินเข้าไปในเขตห้ามของป่าในเช้าวันหนึ่ง ทั้งที่ผู้เฒ่าในหมู่บ้านเตือนไว้หนักแน่นว่า หมอกป่ามันไม่ได้มีไว้ให้คนดู มันมีไว้ซ่อนสิ่งที่ไม่อยากให้เห็น เมื่อก้าวเข้าไปในป่า หมอกก็ค่อยๆ หนาแน่นขึ้นอย่างรวดเร็ว จนพวกเขาแทบมองเห็นกันไม่เกิน2ก้าวข้างหน้า พวกเขาพยายามเดินตามเสียงกันเพื่อไม่ให้หลง แต่ไม่นานนัก พวกเขาก็พบว่า ทุกคนค่อยๆ หายไปทีละคน โดยที่ไม่มีเสียงร้องหรือการต่อสู้ใดๆ หญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มชื่อน้ำหวาน เริ่มเห็นภาพของแม่เธอที่เสียไปเมื่อหลายปีก่อน กำลังยืนเรียกเธอจากในหมอก เธอวิ่งตามด้วยความดีใจ แต่เมื่อเข้าไปใกล้ร่างของแม่กลับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ที่ไร้ใบหน้า อีกคนชื่อเต้ได้ยินเสียงเพื่อนเรียกชื่อจากด้านหลัง แต่เมื่อหันไปเขากลับเห็นตัวเองยืนอยู่ หันมายิ้มให้ก่อนจะเดินเข้าหาหมอก เขาตกใจและพยายามหนี แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน ก็กลับมาที่จุดเดิมเสมอ ทุกต้นไม้ดูเหมือนกันหมด ทางเดินทุกเส้นซ้ำซ้อนและวนเวียน เสียงกระซิบเบาๆ เริ่มดังขึ้นจากทุกทิศทาง เหมือนหลายคนพูดพร้อมกัน บางเสียงหัวเราะ บางเสียงร้องไห้ บางเสียงกระซิบชื่อของพวกเขาเอง เต้เริ่มมีอาการสับสน หายใจหอบ หน้าเขาซีดเผือด และในที่สุดก็ล้มลงหมดสติ คนสุดท้ายในกลุ่มชื่อเมย์ พยายามใช้โทรศัพท์หาทางออก แต่สัญญาณหายหมด และภาพหน้าจอก็แสดงใบหน้าของตัวเธอเองที่กำลังยิ้มอยู่ทั้งที่เธอไม่ได้ถ่าย เธอโยนโทรศัพท์ทิ้งด้วยความตกใจ แล้วเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบตัว เสียงนั้นหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนมีใครหลายคนวิ่งรอบตัวเธอ ในวินาทีสุดท้ายก่อนเธอจะกรีดร้องออกมา หมอกทั้งหมดก็หายไปในพริบตา เมย์ยืนอยู่คนเดียวกลางป่า ไม่มีเพื่อน ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอยว่าเคยมีใครอยู่ตรงนั้น ทุกอย่างเงียบสงัดอย่างผิดธรรมชาติ หลังจากนั้นเมย์เดินกลับหมู่บ้านอย่างมึนงง พูดอะไรไม่ได้เลย เธอเพียงแต่ยืนชี้นิ้วกลับไปยังป่าแล้วร้องไห้ไม่หยุด ทุกคนพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีคำตอบใดๆ มีเพียงคำเตือนของผู้เฒ่าคนเดิมที่ดังขึ้นอีกครั้ง อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นในหมอก เพราะบางครั้งสิ่งที่เห็นอาจเห็นเราอยู่ก่อนแล้ว จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของค่ำคืนนี้ ถ้าคุณชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพราะหมอกหน้าถัดไป พี่นาอาจพาไปเจอเรื่องที่คุณไม่เคยคิดว่าจะฟังมาก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ